ดีจ้า
ครับผม
ชัดเจนบ่เนาะค่ะ
ชัดอยู่ครับ
ชัดเจน ชัดเจน โอ้ย หวยซองเพิ่นก็แม่นแท้
กะนั่นอยู่อะครับ มันเป็นเข้าตัวกันซะ
แม่นอยู่ค่ะ มันเข้าตัวกัน แต่ว่าก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ เพราะว่าเนี่ยบนมาสามหาง ล่างสามหางหนึ่งเนาะ
ครับผม
จ้า หมานบ่ทางนั้น
กับพอได้นั่นแหละครับ คืน
โอ้ย มันก็เข้าโครงการคนละครึ่ง
แพ้เพิ่น
เออ มันเข้าโครงการคนละครึ่งเนาะ
ครับ มันได้คนละครึ่ง
85 58 ก็เลขออกไปจังซั่น ไป 57 เทิงๆ แล้วยังมาออก 85 ข้างล่างนี่ โอ้ยเนาะ
ครับ
บ่หนีไกลกัน เอ้า บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็สู้ต่อ งวดนี้ คลิปนี้เฮาสิมาปล่อยสูตรของเซียนก่อนเนาะ
แม่นครับ
จ้า
ซองกะพุ้นล่ะครับ ไปใกล้มื้อคือเก่านั่นล่ะครับ
โอเค หวยซองเฮาก็รอ จ่อๆ มื้อเนาะ เฮาก็เป็นแนวทาง งวดนี้มันออก
ครับผม
วันที่ 30 ธันวา เฮาก็ฟ้าวแหน่จักหน่อยเนาะ มันจ่อแล้ว
ครับ
จ้า
โชคดีใส่ปีใหม่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ เอาตามต่อเลยค่ะเซียน
เอาครับ
จ้า
เอาเลขติดบนนะครับ
ติดบนจ้า
657
657
ครับผม วิ่ง 6 กับ 5
วิ่ง 6 กับ 5 จ้า
ครับผม จับคู่
ค่ะ
63
63
52
52
61
61
72
72
ครับผมสี่คู่ครับ
จ้า ค่ะ
เอาสามตัว
สามตัวจ้า
663
663
652
652
163
163
ครับผม
จ้า สามหาง ค่ะ สามหาง เลขสองตัวมีสี่หางเนาะ
ครับผม
จ้า
เอาล่าง
ล่างจ้า
วิ่ง 0 กับ 4
วิ่ง 0 กับ 4
จับคู่
จับคู่ค่ะ
70
70
74
74
50
50
54
54
ขีดเส้นใต้ไว้ครับ
จ้า
70
70
ครับผม
เน้นไปที่ 70 เนาะ
70 กับ 74 ครับ
70 กับ 74 เด้อค่ะ เน้นจ้า
ครับ 50 54 ก็รองไว้ครับ
กันไว้จ้า
ครับผม
ข้างบนนั่นตัวใดจ้า
63 ครับ
ข้างบนเน้นไปที่ 63
กับ 52
กับ 52 จ้า
สามตัวกับ 663 นะครับ
663 จ้ะ
แล้วก็ 652 นะครับ
แล้วก็ 652 ไปหาจับ
ก็มันแค่สามหางหนึ่งได้เหรอเนาะ
แม่นจ้ะ เลขบ่หลายเด้ค่ะ
ครับผม
เลขก็ถือว่าน้อยหางอยู่ บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเนาะ
ครับผม
สบายดีบ่ล่ะเนี่ย
สบายดีอยู่ครับ แต่มันส่งขี้ฝุ่นขึ้นนี่
เออ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเด้อจ้ะ เดี๋ยวบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็ลมหนาววีวีจ้ะ
ครับ
ค่ะ เลขงามเนาะจ้ะ งวดนี้เนาะ
ครับ
เจ็ด
ก็ตามสูตรมันแหละครับ
จ้า ไปตามสูตรเนาะ
ถ้าเลขตัวเฮาเอามาติดนี่มันบ่หลุดกะ มันกะเข้าอะ 3 กับ 2 นะครับ
จ้า คือเลขติดนี่ ให้เบิ่งดีๆ แม่นบ่จ้า
คือเลขห้าตัวนี่ครับ
จ้า
บางเทื่อมันก็ออกใส่กันสามตัวเลยครับ
ค่ะ จอบเบิ่งเด้อ
แต่ส่วนมากมันสิมาสองตัวครับ
จ้า แต่ว่ากะนั่นล่ะเนาะ ก็เป็นแนวทางเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ เพราะมันสิสิ้นปีแล้วเนาะ
แม่นครับ นี่ละงวด นี่ละงวด
งวดส่งท้ายแล้ว
งวดส่งท้ายแล้วครับ
จ้า กะจอบเบิ่งแล้วกะจอบเบิ่งหวยซองนำค่ะ แม่นว่าทางหวยซองเพิ่นมาแล้วก็มาชนกัน ก็ให้เบิ่งดีๆ จับตาแนมดีๆ เนาะจ้า
แม่นครับ แม่น ต้องซองหน่อยหนึ่ง
แม่นค่ะ เพราะว่าหวยซอง เพราะว่า จ้า
เพิ่นมันก็กำลังเดินดีอยู่
แม่นค่ะ โอ้ เดินดีหลายงวดติดแล้วเนาะ
ครับ
บ่แม่นสี่งวดแล้วบ่หือ
สี่งวด ห้างวดแล้วครับ
จ้า ก็ฝากความหวังไว้กับหวยซอง เพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายหาง เพิ่นก็แยกบนแยกล่างให้เนาะ หันจังใดก็ได้
แม่นครับ
จ้า แต่ว่าส่วน
แค่บนสามหาง ล่างสามหาง
จ้า แต่ว่าส่วนมากถ้าแม่นว่าปล่อยช้าเกินไปนี่ เลขหายากยากเด้เซียน
แม่น มันอยากอัด
แม่น แล้วก็เลขซื้อยาก
แต่ว่าถ้าแม่นผมได้มาไวผมก็สิได้ครับ
จ้า คันได้มาไวก็ฟ้าวปล่อยเด้อ เพราะว่าเลขซื้อยากซุมื้อนี้กัน คันมุดขี้ดินแก่นก็ยังยาก หาฉลากกินแบ่งตามแผงก็ยังยากเลยจ้า
แม่นครับ แม่น เขากักไว้เบิดแหละ
แม่น
เขาบ่ซื้อแพงก็บ่ได้ซุมื้อ
โอ้ย ก็บ่
เลขดังๆ
แม่นจ้ะ บัดนี้ดังมันบ่ออกได้ บัดนี้เห็นบ่งวดว่าหั่น ดังคักอีหลี 72 76 โอ้ย ซื้อจังใดก็ซื้อบ่ได้ ต่อยบ่ได้ ก็สุยออกมาจังซั่นเนาะ เลขอะยังคือว่ายังออกติดเครื่องคือเก่าอยู่ ติดเลขดัง
แม่นครับ
ยังว่าซื้อบ่ได้เต็มร้อยนะจ้ะ
ถ้ามันออก 72 มันบ่เป็น 57
จ้า
27 ถ้าเป็น 27 ก็สิได้หลายบาทอยู่แหละครับ
โอ้ย คันออกตัวนี้ก็สิหมานคือกัน ขนาดว่าเขาว่า อันเข้าโครงการคนละครึ่งก็ยังไปซื้ออยู่เด้ ดังคักนี่ 72 27 นี่
17 27 จังซี่ โอ้ย
เสียดายเนาะ มันผัดไปสุยไปออก 57 75 ไปจังซั่น
มันไปออกตัว 5 ประมาณนี้
บ่เป็นหยัง สู้ต่อ กะนั่นล่ะเนาะ กะเป็นแนวทางคือเก่าล่ะ จ้า เป็นสูตรหวยคำนวณ
แนวทางไปครับ จ้า ถ้าเฮามีโชคมันก็ต้องหมาน
แม่น
ถ้าบ่มีโชคมันก็นั่นแหละครับ
ค่ะ สุยแต้มนี่ ลงแต้มขึ้นแต้มอยู่นี่ล่ะเนาะ
ก็ซ้ำเดาล่ะครับ
แม่นอยู่ค่ะ กะนั่นล่ะ สูตรหวยคำนวณ แต่ว่ากะรอหวยซองคือเก่า เพราะว่าเพิ่นค่อนข้างเดินดี รอมาเปรียบเทียบใส่กันกับหวยสูตรทางเซียนเนาะ
แม่นครับ แม่น
ค่ะ ค่ะ
เทียบใส่กันเบิ่งว่าถ้ามันใกล้กัน พวกเขาก็ต้องจับตัวใกล้ๆ กันแน่
แม่น ขึ้นแต้มลงแต้ม จับใส่กันจังซั่นล่ะเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ กับเลขวิ่งเพิ่นก็แม่นคือกัน ก็ถือว่า โอ้ เดินดีอยู่ค่ะ หวยซองเพิ่นก็ได้ เอากันได้ยินได้ฟัง
มันเข้าตัวกันงวดบางใด
แม่นจ้ะ มันเข้าตัวกัน
บ่ได้ทุนคืนครับ
จ้ะ เอา ดีใจนำ ได้ทุนคืนก็ดีใจค่ะ ใครแน่ถ้าได้จก ได้จก
ได้ซื้อขนม
ค่ะ ดีใจนำผู้มีดวงเนาะ ถืกคู่งวดค่ะ ก็นั่นล่ะ ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะ
ตามนี่แหละครับ ก็ตามนี่ ถ้าสูตรเฮาหลุดมันก็เข้าของเพิ่น ถ้าสูตรเพิ่นหลุดมันก็เข้าของเฮาจังซี่แหละครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ จอบเบิ่งอยู่นี่ สาวบ้านนาจอบเบิ่งอยู่นี่ แต่ว่าถ้าว่าสิซื้อทุกตัวมันก็เป็นไปบ่ได้ เฮาก็หนักแน่เนาะ ถืกก็สิถืกหลายจังซี่น่ะ ถ้าบ่ถืกก็แล้วไป
ตัวใดเฮา เพิ่นเน้น ตัวใดมันเน้น เฮาก็ซื้อหลาย ตัวใดมันบ่นั่นเฮาก็ซื้อไว้ พอได้ทุนคืนจังซี่ล่ะครับ
จ้า จ้า เอา เอา
ตาม ค่ะ ตามเล่นเนาะ
จ้า แม่นอยู่ค่ะ คนมักเนาะ คนมักซื้อคือว่าล่ะ
ครับ
จ้า
ตามนี่แหละครับ ถ้ามันมักนี่ มักตัวใดก็เอาไปจับลอตเตอรี่ไว้ครับ
จ้า
แต่ว่าล่างก็ผมอยากให้เน้นไปทางศูนย์หลายๆ ครับ
ค่ะ
ถ้าบ่มักที่ผมจับก็หามาใส่ 0 กับ 4 เลยนะครับ
จ้า จังใดก็มาให้เห็นแท้
80 เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าชนกันหลายสูตร จ้า
ครับ
เอา
บนก็
จ้า
ให้ติดสามตัวนี้ไว้นะครับเด้อ ถ้าบ่มักอะให้ติด 6 5 7 นี่ไว้ครับ
จ้า จังใดมาให้เห็นคือเก่า
100 เปอร์เซ็นต์ครับนี่
แสดงว่ามั่นใจคักบนนี่ มา 100 เปอร์เซ็นต์เลย
แม่นครับ เลขสามตัวนี่ต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งถ้ามันบ่กอดกันนะ
จ้า จ้า จังใดก็ติดไว้แน่เด้อ จอบเบิ่งอาจารย์ได้เด็ดก็ลองจับใส่กันเบิ่งเนาะ คันบ่มักจับคู่เนาะ
แม่นครับ ถ้าบ่มักที่ผมเอา 3 กับ 2 มาใส่ก็ ถ้ามีหยังก็เอามาใส่สามตัวนะครับ
จ้า
ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ บนอย่างเดียว
จ้า บนอย่างเดียว บนล่างแยกให้แล้วเด้อ ประหยัดต้นทุนได้หลายอยู่ค่ะ
ครับ
จ้า เอากัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะเซียน จังใดก็งวดนี้ให้โชคๆ หมานๆ เด้อ
ครับ ให้โชคดีใส่ปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวหวยซองเฮาก็รอนิดหน่อยครับ รอจักหน่อย
จ้า รอคือเก่า
ถ้าได้ไวผมก็จะให้ไวอะครับ ผมบ่เคยกัก
จ้า จ้า รอเด้อ รอเด้อค่ะ ทักมาเด้อ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ